เป๋นไง ได้ไปอำเภอก่อ
โอ้ เฮีย ไปมีหยัง กี้ยกซากอะ สมเด็จนะ ซุ้มกออะ พระรอดอะ เสี้ยงค่าบัตรเนี่ย 3,000 เฮียเอ้ย แล้วจาดกะ
เออ ได้ตอนนี้
เออ ผมจะขอหุ้นเฮียได้ก่อ ผมจะกลับบ้านอะ ไปเลี้ยงงัวนะเฮีย
บ่เล่นพระแล้วเนาะ
เลี้ยงงัวดีกว่า
เออ นั่งก่อน นั่งก่อน
โอ้ ป้อเลี้ยงสอน อะหยังแน่ เห้มแก้มไหม้ ป้อบ่มีราศีเลย อากาศมันเป๋นไงพี่
ช่วงนี้อะ เจ็บ ซื้อผักอะหยังก็ได้ ตึงดวงบ่ดี เออ นี่ เนี่ยใดดีจ้า มีอะหยังพ่องนี่ผมค้าขายได้ก่อ ดีๆ อะ
โอ้ ไอ้สอนถามถูกคนละ ป้อเลี้ยงสอนถามถูกคนละ ผมมีผ้ายันต์ อันนี้นี่ถือว่าสุดยอด เกี่ยวกับก๊าแม่นขายหมาน ป้อเลี้ยงสอน
ขอดู
นี่ผ้ายันต์พระอุปคุต วัดอุปคุตเจียงใหม่
โอ้
อันนี้เด็ดแดนนะครับผม นี่วันเดียวฮู้เรื่องเลย
จัดงามนี่นะ
ถ้าบูชานี่คานบอก
ขายได้เลยล่ะ
ขายได้เลย
แล้วมีแบบนั้นก่อ ถามเฮียเหรอ
มีแบบตี้ว่าสาวหุ่มนี่ก็
โอ้ สาวหุ่ม สาวหุ่มนี่ผมบ่มีเลย
บ่มีเลยล่ะ
ผมฮักลูกฮักเมียครับ ต้องขอโทษป้อเลี้ยงแจ็คด้วยนะครับผม
สาธุ
มันมา
อันนี้สุดยอด
อันนี้ขายมาแล้วล่ะ
ขายหมาน
เดี๋ยวนะ
ครับผม วันเดียวฮู้เรื่องเลย ป้อเลี้ยงสอน โอ้ มิสเตอร์หวัง โอ้ นี่
สวัสดีครับ
อันนี้เปิ้นผม สวัสดี เปิ้นเล่นสมเด็จ เล่นชุดเบญจภาคีเนอะ
เปิ้นจื้อหยังก่อ
อาหวัง มิสเตอร์หวัง
มาจากประเทศ
อาหวัง อาหวัง
สิงคโปร์ครับผม
อ๋อ เฮลโล
แล้วเปิ้นชอบ
อู้เมืองได้ครับ
อ๋อ ได้
ครับผม โอ้ เรื่อง มีหยังผมดูพ่องครับ
เดี๋ยว ชุดนี่นะ เป๋นชุดเบญจะเลยนะ เนี่ย สมเด็จ ถลอก ซุ้มกอ ครบหมด ของตวยมาซื้อกับผมกี้นะ ผมก็ขายไหม เพื่อผม 200,000
ป้อเลี้ยงเอาผมเต้าใด
เอา 300,000 แล้วกัน แต่ยังไม่ได้ส่งเตื้อ เอา 300,000
โอ้ โอเค ชุดนี้ผมเอา
300,000 โอเค แบ่งปันให้
ขอเลขบัญชีครับ
ได้ครับผม โอ้โห หมานแต๊เฮ้ย ผ้ายันต์ผืนนี้ สาธุ โอ้โห ใจดีขนาดเฮ้ย เดี๋ยวไปหาแจ็คเชียงดาวก่อน อยู่ตังใดหมด เฮ้ย แต๊เฮ้ย นี่ของแต๊ แจ็ค
ครับ
ผ้ายันต์มีแหมก่อ
โอ้ ผ้ายันต์บ่มีแล้ว ป้อเลี้ยงสอน
โอ้ ใจดีขนาด
ติดมาผืนเดียว
แหละ
ครับผม
โอ้ ที่ไหน ผมขายสมเด็จได้นะ ตี้หมดเลย โอ้ สาธุ ใจดีขนาดเลย ผ้ายันต์นี่
กะ เดี๋ยว อาหวังเปิ้นโทรมา ว่าไงอาหวัง เนี่ย ผมอยู่กับป้อเลี้ยงสอนเนี่ย ฮะ ไปซื้อสมเด็จมาปลอมหมดกะ เออ เดี๋ยว ผมอู้กับป้อเลี้ยงสอนครับ ป้อเลี้ยงสอน
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผม พอดีผมรีบปิ๊กบ้านไง
ฮะ
รีบปิ๊กบ้าน
นี่อาหวังเปิ้นจะมาหา
โอ้ บ่เป๋นหยัง เดี๋ยวไว้หลัง วันหลังก่อน วันหลังก่อน ค่อยว่ากั๋นนะ
โอเคครับ ครับ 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 อาหวังครับ โอเคครับผม นี่ ได้ ผมอยู่ตรงนี้แล้วครับผม ครับ ครับ